สวัสดีครับวันนี้กับเซลล์ไมล์ดีแมกเตอร์วันนี้เซลล์ไมล์จะพามาพบกับเจ้า New Holland TT 350 พัดนะครับผม ตัวนี้ 820 ชั่วโมงงานนะครับ ตัวนี้ 820 ชั่วโมงงานนะครับ เดี๋ยวเซลล์ไมล์พาดูนะครับผม นี่ครับ 820 นะครับผม เดี๋ยวเซลล์ไมล์พาดูภาพรวมนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะครับผมลูกค้า ยังไม่ได้เก็บงานอะไรสักอย่างเลยนะครับผมเพิ่งเข้าประมาณได้ประมาณเข้าวันเสาร์ครับคันนี้ ดูภาพรวมถือว่าสวยนะครับ ยางคู่หน้าคู่หลังยังเต็มๆนะครับผมหนวดยางยังไม่หลุดลุ่ยเลยนะครับผม บั้นท้ายนะเพลา PTO ยังไม่เคยแกะนะครับผม รถปี 67 นะครับลูกค้า บั้นท้ายสวยนะครับช่วงท้าย ตัวนี้จะได้เป็น ผ่าน4ไปนะครับผมหรือลูกค้าอยากได้ ผ่านพวนผ่าน5ก็ได้นะครับลูกค้าก็มีให้เลือกนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อเซลล์ไมล์นะครับ 0968598592 นะครับ รับประกันนะครับผมรับประกัน3 เดือนเครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกนะครับผมอุปกรณ์ที่จะได้ไปก็2ชิ้นนะครับลูกค้าใบดันหน้าแล้วก็ผ่านไถผ่านหลังนะครับ นะครับผมลูกค้า ประมาณนี้ครับภาพรวม ถือว่าสีสดนะครับลูกค้าเดิมๆเลยไม่ขึ้นสนิมไม่อะไรนะครับลูกค้าเป็นรถงานไร่นะครับรถนิวฮอลแลนด์รถหนัก ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ยังเป็นหลังคายังเป็นโครงเก่าอยู่นะครับเป็นแบบว่ายังไม่เป็นโครงนิรภัยนะครับลูกค้าเดี๋ยวเซลล์ไมค์พาฟังเสียงเครื่องนะครับผม เสียงเครื่องเจ้านิวฮอลแลนด์นะครับผมเดี๋ยวเซลล์ไมค์เร่งเครื่องให้ฟังนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวฟังราคากันเลยนะครับ ราคาเจ้านิวฮอลแลนด์ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 520,000 บาทถ้วนนะครับผม 520,000 บาทถ้วนนะครับผม เป็นโปรโมชั่นลดให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าว่าใครสนใจติดต่อเซลล์ไมล์นะครับ 0968598592 นะครับผม นะครับ ภาพรวมก็จะประมาณนี้ครับเครื่องดีเกียร์ดีครับผม รถเป็นรถงานไร่นะครับผม นิวฮอลแลนด์ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็มีรถอีกมากมายหลายคันหลายเลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อให้ลูกค้าเลือกนะครับนิวฮอลแลนด์ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับลูกค้าก็ออกไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับผม งบน้อยงบประหยัดนะครับเข้ามาดูได้เลือกดูเลือกชมได้นะครับผม ทีมงานดีเรคเตอร์และเซลล์ไมค์ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับขอบพระคุณครับ